ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะพี่เนาะด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินครับ เอฟ ซี ท่านใด ไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้ครับ แล้วก็ มีบริการเก็บปลายทางนะครับพี่ ท่านใดเข้ามาแล้วเดี๋ยวมารับชมพระกันเนาะพี่เนาะวันนี้ก็ ผมมาเร็วนิดนึงเพราะว่าวันนี้มีภารกิจไปบรรเลงพิพาทครับ เป็นงานบรรเลงขาวดำครับพี่ รายการแรกผมนำเสนอครับเป็น เหรียญน่าจะเป็นเหรียญต่างชาติครับ นี่ครับ เหรียญโล่เกียรติคุณอะไรสักอย่างหนึ่งครับหรือว่าเป็น เกี่ยวฟุตบอลแน่เลยนะแบบนี้นะครับ สองร้อยบาทครับพี่เป็นของแปลกครับดูครับ เป็นฟุตบอลหรือเปล่าดูนะครับมีเสือมีอะไรอยู่ด้านบนมีสิงโตครับ เป็นรายการที่หนึ่งครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับรายการที่สองมาเป็น อ่าพี่ดูครับนี่คือ แมงกะบี้คู่กันนะครับดูครับเขาเรียกว่า สาลิกาคู่ เป็นของดีนะครับบอกเลยว่าเป็นของทางเหนือแน่นอนแบบนี้ครับ ครูบาแน่นอนครับ สายนี้สายความรักครับใครชอบสองร้อยบาทครับพี่เป็นรายการที่สองนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับพี่ รายการที่สามมาเป็นพี่ดูครับ เหรียญแปลกๆ ลองกล้องใหม่นะครับ ผ่านหรือเปล่าครับถ้าไม่ผ่านนี้ต้องจบนะครับ สว่างแก่โลกเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญปรับธาตุครับดินน้ำลมไฟครับพี่ นะครับดูครับ เหรียญปรับธาตุ ของวัด น่าจะเป็นวัดธรรมกายเนาะพี่เนาะใครชอบพี่รายการนี้ สองร้อยบาทครับ เป็นรายการที่สามต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับพี่รายการที่สี่นี้เป็น รูปหล่อหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับพี่นานๆเจอครับไม่ค่อยมีนะครับ ค่อนข้างน่ารักครับพี่ดูนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับพี่ พ่อให้รวยนะครับแหมรวยแน่นอนครับ ดูนะครับรายการนี้ สามร้อยบาทใครชอบปิดเลยพี่เป็นรายการที่สี่ครับต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม รายการที่ห้าเป็น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพออกวัดหลวงครับนี่คือพิมพ์ฐานสูงครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือพิมพ์ฐานสูงครับพี่ นะครับมีร่องรอยการตัดช่อโบราณเก่า ตะไบบุ้งมีครับให้เห็นครับ ตูดหงายมาแบบนี้หลวงพ่อเดิมนี่ดูง่ายเลยนะครับ คือพระเนี่ยเก่าอยู่แล้วครับพี่ดูนะครับ สองสี่กว่าไม่เก่าได้ไงเป็นรายการที่ห้าครับ ก็ ผมขอที่ สี่ร้อยบาทแล้วกันหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่สวยเหมือนวัดหนองโพนะครับเป็นวัดหลวงก็ราคาลดหลั่นลงมาต่อไปเป็นฐานต่ำครับ มีฐานต่ำฐานสูงครับพี่ดูนะครับ มาคู่กันเลยครับ ใบหน้าใบตามาจิ้มลิ้มครับ เนื้อนี่รู้เลยว่าหล่อโบราณแน่นอนครับ นี่ครับใบชัดเจนครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่หกครับ สี่ร้อยบาทเท่ากัน ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับ ใช่ไหมรายการที่เท่าไหร่เอ่ย หกแล้วเนาะต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อ อ่าเป็นขุนแผนหลวงพ่อพูนหรือเปล่า ขุนแผนยอดนิยมครับกุมารสมบัติครับ เงินทองไหลมาเทมาเนาะก็ราชาลิติ รายการนี้สองร้อยบาทครับพี่ สมัยก่อนเนี่ยตอนผมเรียนเนี่ยผมจำได้เลยนะว่าคนชอบคล้องมากเลยนะรุ่นนี้นะครับตอนเรียนหนังสือมาประมาณปีสี่กว่านะ ห้ากว่าสี่กว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จองค์สำคัญครับพี่ดูนะครับ มาก่อนเลยครับสำคัญแต่มาก่อนครับดูเนื้อครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆัง ใครชอบองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์หรือเปล่า ดูนะครับ ใครชอบองค์นี้ผมขอที่แหมมีร่องรอยการแตกครับพี่ แตกยังเก่ายังคลาสสิกครับดูนะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เก่าๆเดิมๆหกร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นรายการที่แปดครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้ามาเป็น อ่าพี่ดูนะครับนี่คือชินราชปีหนึ่งห้าพิธีจักรพรรดิครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่รายการนี้ครับ แบบนี้คือแท้อย่างเดียวครับพี่ปลอมไม่เป็นครับ รับประกันเลยว่าแท้นะครับเป็นพระแท้แน่นอนครับดูนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นครับถ้านอกเหนือจากนี้เดี๋ยว ไม่ใช่นะถ้าถ้าสีหรือว่า ความคมชัดเพี้ยนไปครับสีทองเพี้ยนไปนี่จบเลยนะพี่ อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงครับใครชอบปิดเลยครับพี่ เจ็ดร้อยบาทครับ รายการต่อไปครับเป็น พระเลี่ยมเงินนี่คือพระยืนครับ ลีลายืนเลี่ยมเงินเก่าโบราณ นะครับน่าจะเป็นทางกำแพงครับลีลายืนกำแพงเนาะ ศอกมีเม็ดตุ่มด้วยครับ นี่เป็นเอกลักษณ์สำคัญเนาะพี่เนาะ ของพระในรุ่นนี้หรือเปล่าครับ รายการนี้ เลี่ยมเงินเกลียวโบราณแบบสุโขทัยครับหรือว่าเป็นพระลีลายืนสุโขทัยพี่ดูนะครับ ศิลปะเก่ามากการยืนการย่องครับพี่ นี่ครับ ของดีครับใครชอบรายการนี้พี่เลี่ยมเงินเก่าโบราณ นะครับ ก็เป็นตลับด้วยหรือเปล่าเหมือนจะเป็นตลับด้วยนะครับ เอาละครับเป็นตลับด้วยครับเรื่องใหญ่เลยครับพี่ ครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทครับ แบ่ง เอฟ ซี เลยนะเป็นตลับด้วยครับ ผมนึกว่าเลี่ยมธรรมดานะครับแหมมีฝาประกบครับ เป็นรายการที่ สิบครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดเป็นเหรียญ เหรียญต้องปีหนึ่งกว่าเท่านั้นนะผมนำมานะครับพี่ นะครับ วัดบนนะครับตำบล บ่อพุ ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี จันทบุรีก็มีเกจิดังนะครับพี่ดูนะครับสองร้อยบาทครับ ดูว่าเป็นหลวงพ่ออะไร พระอุปัชฌาย์นะครับ เป็นระดับอุปัชฌาย์นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ สองร้อยบาทครับพี่เป็นพระพื้นที่ประจำพื้นที่ครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ดูง่ายมาแต่ไกลครับดูนะครับ สมัยก่อนในช่องผมเนี่ยบอกเลยว่าแม่ไม่กล้าพูดคำว่าแท้นะครับแต่หลังจากชมพระไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้ผมกล้าพูดเลยว่าแท้ครับหนึ่งเจ็ดครับวัดตะพานหินครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สองร้อยบาทครับพี่ นะครับดูนะครับต่อไปเป็นพระปิดตายันยุ่งครับ เก่ามาก ดูนะครับ เนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์ครับ ดูความเก่าครับพี่มันมากครับ พระถือว่าจัดมากครับองค์นี้ครับปิดตายันยุ่งน่าจะเป็นปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่า ใครชอบพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทแล้วกัน นะครับ มีร่องรอยการประกบเบ้าชัดเจนครับ ต่อไปเป็น หลวงพ่อเงินวัดหาดแตงโมพี่ดูนะครับนี่คือวัดหาดแตงโมจังหวัดตะพานหินครับเออจังหวัดพิจิตรอำเภอตะเมือง อำเภอตะพานหิน ปีห้าหนึ่งครับรุ่นยอดรักเนาะ สองร้อยบาทครับพี่ ยอดรักสลักใจเนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจของแหมคนไทยเหมือนกันนะครับก็ร้องเพลงให้ สร้างความสุขให้รอยยิ้มกับ ผู้คนทั่วไปครับแต่ว่าแหม แกเป็นมะเร็งครับเสียน่าเสียดายมากครับนักร้องที่เสียงดีเนาะ อยู่ตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับดูนะครับรายการนี้พี่ดูครับงานพระราชทานเพลิงครับ วัดเทียนถวายจังหวัดปทุมธานีนะครับ ดูครับ หลวงพ่อคำหนึ่งนะครับดูครับ ของเก่าสองร้อยบาทครับพี่ สองร้อยบาทครับ เพลงดับไปนะพี่ ต่อไปครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหม ใครชอบพี่ บางขุนพรหมใครชอบพิมพ์เป๊ะเลยนะครับ องค์ใหญ่น่ารักพิมพ์ดีครับ ดูครับพิมพ์ทรงนี้มาเป็นวัดระฆังเลยนะพี่ ใครชอบปิดเลยนะพี่รายการนี้ ห้าร้อยบาทครับนี่คือสมเด็จ ผมดูเป็น วัดบางขุนพรหมนะครับ ต่อไปครับเป็น ปีหนึ่งเก้าครับพี่ หนึ่งเก้าจังหวัดเพชรบูรณ์ดูนะครับ สมเด็จโตหัวโตนะครับปีหนึ่งเก้าด้านหลังรอห้าครับ สามร้อยบาทพี่เหรียญนี้สวยมากครับ ต่อไปเป็นเหรียญเงิน มาผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะแต่ว่าสึกเลยครับพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะผมดูนะครับส่วนตัวนะครับ ดูจานพี่มีจานด้วยสภาพใช้เลี่ยมเงิน รายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทพี่ หลวงพ่อเดิมแน่นอนนะพี่ดูนะครับ พระนี่แท้แน่นอนครับลงยาด้วยครับ แม่ ต่อไปครับเป็น ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพี่องค์นี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไปครับดูครับพระไม่คมมากครับแต่ว่า คลาสสิกเหลือเกินพี่ นะครับ มาแล้วนะครับดูนะครับ ผมในวันๆนี้บอกเลยว่าภารกิจเยอะครับ คนนู้นคนนี้ส่งนะครับ ส่งของให้นะครับก็คือส่งขนมส่งน้ำให้ผมไปช่วยซื้อทั้งวันครับเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะผมนะครับ อ่ะ ภารกิจเยอะครับ งานช่วยเยอะครับพี่ ห้าร้อยแล้วกันรายการนี้หลวงพ่อเงิน ต่อไป เลี่ยมเงินพี่ดูครับ สมกอหรือเปล่า นะครับ กูทับข้าวหรือเปล่าหรือว่าเป็นเกจิ แต่เลี่ยมเงินครับคลาสสิกเก่าเดิมโบราณ ดูเนื้อเงินนะครับพี่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ มาเนี่ยสวยๆนะครับต่อไปเป็น พระเก่าๆทุกรายการครับวันนี้ผมมาเนี่ย สวยคลาสสิกเดิมครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ สี่ร้อย บาทแล้วกัน เนื้อสำริดเลยนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อ่า บางคลานห้าชายก็สวยนะครับ องค์นี้ใช้ได้เลยครับ สวยมากครับ พระเนี่ย ถึงแม้จะมีร่องรอยการล้างแต่ว่าพระเนี่ยยังอยู่ในสภาพผิวที่ยังเก่าเนาะพี่เนาะ ดูนะครับ เก่ายันตูดนะครับ เรียกว่าก้นมะละนะครับ ก็ ห้าร้อย บาทพี่ ต่อไปนะเป็น หลวงพ่ออะไรเอ่ย ใส่แว่นด้วยนะครับ พระใส่แว่นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระรุ่นใหม่นะพี่ ส่วนใหญ่นะ หลวงพ่ออะไรนะ ปุ๋ย หลวงปู่คุยนะ แม่ใส่แว่นด้วยนะครับ วัดซับตะเคียนแน่เลย ใช่นะครับ หลวงปู่คุยครับ สองร้อย บาทครับพี่ ลูกศิษย์หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ ต่อไปเป็น เอาแล้วนะครับ ตอนนี้มี เอฟ ซี โทรเรื่องใหญ่ครับแม่ หลวงพ่อเพชรพี่ หลวงพ่อเพชรผมขอที่ สี่ร้อย บาทนะ ใครชอบปิดเลยพี่ เลี่ยมเก่าเดิม ต่อไปเป็น เสด็จพ่อรอห้าเลี่ยมเงินครับ ตู้นะครับ เก่าเดิมโบราณครับ รายการนี้ สามร้อย บาท ใครชอบปิดได้เลยนะครับ ผมให้รับชมใกล้ๆ พระเนี่ยเขามีมิติการเป็นพระแท้ครับ เป็นแบบไหนแบบนี้นะครับพี่ดูนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นหลวงปู่โต๊ะ อ่ะ ดู เสด็จพ่อรอห้าเนี่ยแท้นะครับ หลวงปู่โต๊ะแท้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันพี่ ผมไม่มีปกปิดครับ โอ้โห แต่ว่าต้องใช้ครีมแล้วนะครับ อย่างนี้ มีครีมไหม โอ้โห แกะไม่ออกนะครับ เรื่องใหญ่ครับ บอกพี่เมย์เอาครีมให้พี่หน่อยแล้ว
พี่เมย์
อ้าว มือแข็ง มือแข็งออกเลย แต่ว่า <laughs> ยุบเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าพระผมจะ อ่ะ พี่ดูครับ หลวงปู่โต๊ะองค์นี้ใครได้ไปพี่ เดี๋ยวรับชมนะครับ ตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดแผ่นเงินแน่นอนครับ รับชมแบบใกล้ๆนะพี่เนาะ เอาแล้วนะครับ เอฟ ซี โทรนะครับ โทรหาแม่เลยครับ โทรแล้วแม่ทำไมโทรมาหาเครื่องพี่อะ วันนี้มีงานรีบด่วนครับพี่ ขาวดำนะครับ <laughs> แต่งตัวกันเลยดูนะครับ อ๋อ ชุดขาวดำนะครับ ยังไงไม่มีงานก็ต้องขาวดำอยู่แล้วพี่ช่วงนี้นะครับ ประดู่ชิมพี่ เจ็ดร้อย บาทพี่ใครชอบเนื้อฟูๆครับ เก็บได้เลยนะพี่พระเนี่ย คนเราเล่นพระเนี่ยชอบไม่เหมือนกันนะพี่ ถ้าชอบปิดเลยนะครับ เอฟ ซี ปิดพระผมไม่เคยลืมแม้แต่ท่านเดียวครับพี่จำได้หมดทุกคนครับ ผมนะครับบอกเลยว่า พระคุณที่พี่เกื้อหนุนผมมาเนี่ยผม ไม่เคยลืมแม้แต่นิดเดียวครับ อ่ะใส่ถุง รายการต่อไปครับเป็นพระกุเก่า ดูครับน่าจะเป็นพระเทิดขนนกหรือว่าเป็นพระล่วงนั่งสนิมนะครับดูครับเก่าๆพี่ดูนะครับ โอ้โหพระหายากครับเนื้อแบบนี้ครับพี่ เจ็ดร้อยบาทแล้วกันยุคเก่าเลยพี่มานี่ผมดูเป็นยุคสุโขทัยเลยนะ หรืออาจจะเก่ากว่านั้นนะครับ พระเทิดขนนกหรือเปล่า น่าจะเป็นพระเทิดขนนกครับดูครับ เก่านะพี่อายุมีเจ็ดร้อยแปดร้อยปีนะ ต่อไปเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อ่ะใครชอบเหรียญนี้น่ารักดีครับคมกริบเลยครับ สี่ร้อยบาทอ่ะ ต่อไปเป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับพี่ ดูนะครับปิดท้ายด้วย สุโขทัยครับดูนะครับ นี่คือพระ ร่วงยืนสุโขทัย ของเก่าของดีครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ มาพร้อมกับเพลงลาวดวงดอกไม้นะครับ ขิมบรรเลงเพลงลาวดวงดอกไม้นะพี่ เพลงนี้นี่เป็นเพลงสมัยก่อนโบราณโบราณครับ ยอดนิยมของคนโบราณเนาะพี่เนาะปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมนะครับ ตามงานบุญต่างๆจะมีเสียงเพลงแบบนี้นะครับ บรรเลงขิมครับงานบุญนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วกันองค์นี้สวยมากนะพี่นะ ครับ อี พี นี้จบลงครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อด้านนี้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินครับ ครับผมก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอ เอฟ ซี รับชมอย่างมีความสุขครับวันนี้หมดเวลาลงครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ